oneD Original คืออะไรครับ
One D Original นะครับก็คือจะเป็นละครหรือซีรีส์ไทยนะครับที่เราเอ่ออยากจะยกระดับมาตรฐานเอ่องานสร้างแล้วก็ทำให้มันพรีเมียมขึ้นนะครับเอ่อก็ต้องต้องต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เวลาเราทำเวลาเราทำละครโทรทัศน์เนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยเราต้องคำนึงถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเอ่อ จะไม่ว่าจะเป็นความยาวหรือความอะไรต่างๆ หรือเนื้อหาหรืออะไรเยอะแยะนะครับเอ่อพอพอเรามีแอปพลิเคชัน One D ทุกวันนี้คือคือคนดูก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับคนดูก็เปลี่ยนไปเยอะเอ่อการดูทีวีก็เอ่อเรียกว่ามี option มากขึ้นละกันนะครับการเอ่อดูทีวีก็ยังดูกันอยู่นะครับแต่ว่าหลายคนบางทีว่าถ้าเผื่อดูเอ่อไม่ทันก็จะมาดูย้อนหลังตามแอปพลิเคชันต่างๆ ตาม YouTube บ้างตามเอ่อแอปพลิเคชัน streaming platform อะไรต่างๆ บ้างนะครับ ที่ผ่านมาเราก็มี One D นะครับแอปพลิเคชัน One D ที่ให้คนสามารถมาดูละครของเราย้อนหลังได้นะครับ แต่มาในปีนี้ครับเอ่อเราคิดว่า One D นอกจากจะมีให้ดูย้อนหลังแล้ว เราจะทำ One D Original นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่จะพรีเมียมขึ้นแล้วก็ Target Focus สำหรับคนที่ดูใน Streaming Platform นะครับเพราะฉะนั้นความยาวคงไม่ยาวเท่าละครโทรทัศน์แต่ละเรื่องนะครับแล้วเนื้อหาก็จะกระชับมากขึ้น เราจะยกระดับมาตรฐานของการสร้างมากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องที่บางทีก่อนหน้านี้เราเราอยากจะนำเสนออยากจะเล่าในละครโทรทัศน์ แต่เราก็มันก็มันก็ต้องมีอย่างที่บอกมันก็มีมันก็มีกรอบอะไรของมันอยู่นะครับพอมาคราวนี้เราก็เลยคิดว่ามันมีมันน่าจะมีหลากหลายเรื่องราวที่เราเรียกว่าไม่กล้าเล่าในละครโทรทัศน์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมาสามารถมานำเสนอได้ใน One D Original นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเรียกว่าเข้มข้นขึ้นนะครับเข้มข้นขึ้นหวือหวาขึ้นนะครับแล้วก็พรีเมียมขึ้นนะผมว่าแล้วก็คือ target สำหรับคนดูยุคใหม่นะครับแล้วก็นั่นแหละครับ
ซึ่งถ้าเท่าที่ดูจากตัวอย่างทั้งห้าเรื่องอะทุกเรื่องมันเป็นแบบชาติไหนดูก็อินเพราะมันเป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกสังคม
ใช่ครับเราพยายามจะหาประเด็นนะครับที่ยังไงซะเราเป็นคนไทยแล้ว audience หลักของเราก็เป็นคนไทยเราก็ต้องทำให้คนไทยดูเพราะฉะนั้นประเด็นหรืออะไรต่างๆมันมันต้องมีความเป็นไทยแต่มันเป็นไทยที่มันจะเป็นไทยที่ International หันมามองได้ไหม นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของประเด็นนะครับ ประเด็นในเอ่อเอ่อของเรื่องนะครับ ซึ่งหลาย ๆ เรื่องเราก็คิดว่ามีสิทธินะ นะครับ นั่นนั่นก็คือที่มาที่เราอยากจะเอ่อเรียกว่ายกระดับมาตรฐานของการสร้างมากขึ้นครับ
พี่ป้อนคะอย่างนักแสดงโอ้โหแต่ละคนนี้เห็นรายชื่อแล้วคือต่างกัน
ครับ
คัดมาแล้วเลือกมาแล้ว
เอ่อต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับใน One D Original เนี่ยมันมีอยู่ สาม ข้อนะครับที่ที่เราเอ่อ concern ที่เราเอ่อคิดว่าเราต้องทำให้ได้นั่นคือข้อที่ หนึ่ง คือ Story นะครับตัวเรื่องของมันเนี่ยนอกจากเอ่อความเป็นไทยแล้วมันต้องเป็นไทยอย่างที่คุณบอยว่าแล้วเนี่ยมันต้องให้อะไรและบอกอะไรด้วยในในเรื่องนั้นๆนะครับข้อที่ สอง ก็คือว่าใน production quality นะครับ production quality มันต้องมันต้องดีนะครับใครดูก็ต้องต้องชอบนะครับ อันที่ สาม คือ acting quality นะครับ acting quality แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องเล่นแล้วมัน global ได้ เพราะเราคิดว่าเราอยากให้คอนเทนต์ไทยเนี่ย ดูโดยคนไทยทำโดยคนไทยที่ที่คนไทยเล่นคนไทยทำเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าที่มันอยู่ที่เมืองไทย ดังนั้นนักแสดงก็ต้องเป็นนักแสดงที่เป็น A-list เป็นคนที่เล่นเก่ง นำเสนอ character และประเด็นได้เก่งนั่นคือนั่นคือที่มา แล้วเมื่อเรา ติดต่อหรือได้คุยกับนักแสดงทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็เห็นตรงกันว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะมาร่วมกันทำสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเมืองไทย นั่นคือจุดเริ่มต้นก็เลยเป็นที่มาของทุกวันนี้ที่เห็นที่เห็นอยู่บนจอ
คุณ คุณแล้วฟ้าคะหลังจากที่แบบมีตั้งแต่ปล่อย
ครับ
teaser ตั้งแต่วันสนามจอเนี่ยการตลาดหรือลูกค้าหรือว่าสปอนเซอร์เขารู้สึกไงบ้างพอเห็นโปรเจกต์นี้
ก็ ก็ตอนนี้ก็ฮือฮากันมากนะครับ แล้วก็มีการแย่งกันซื้อเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้คือคนดูทางบ้านเองก็ให้ความสนใจมากๆ แล้วก็ Twitter เราก็ติดอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ ครับผมก็เป็นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราในวันนี้
อ่ะผู้ขาในในฐานะ
ครับ
สตูดิโอเราทุ่มทุนสร้าง กับโปรเจกต์นี้
Physical ก็จริง ๆ แล้ว เอ่อเงินทุนไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่ากับครีเอทีฟที่เราวางเพื่อที่จะให้มัน
ค่ะ
hyper local ที่สุด มันจะต้องมีความเป็นไทยที่สุด แต่ว่าเรื่องสตังค์นี่ก็ ต้อง ต้องคนนี้
แพงขึ้นครับ
เพราะเรา
แค่นี้แหละครับ
เพราะเราทุ่มทุน
พูดตรงๆต้องพูดตรงๆครับ
แพงขึ้น
แต่ละเรื่องลงทุนสูงขึ้นครับ
ค่ะ แต่เพื่อเพื่อคุณภาพที่เรา
เยอะครับ
อย่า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 พูดถึงตัวเลขเลย มันเยอะ
คือ เราก็ต้องกล้าๆหน่อยครับ เราก็ต้องลงทุนนะครับ ถ้าเผื่อเราอยากจะได้สิ่งใหม่ ๆ กลับมานะครับ เราก็เราก็ต้องลงทุนนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับมันมันอยู่ที่หลาย ๆ อย่าง เราก็คงไม่ได้โอ้โห เงินลงทุนก็คงไม่ใช่ระดับฮอลลีวูดแต่ว่าคุณภาพระดับ ไปถึงขนาดไหนได้นะครับด้วยเงินลงทุนของเราที่โอเคมากขึ้นแหละกว่านั้นนะครับแต่เราไปถึงขนาดไหนได้ก็ก็ ก็รอดูกัน นะครับเอ่อเพราะว่าเราเรา เราเชื่อในฝีมือของคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังที่มาร่วมงานกับเรา ที่นี่
พี่บอยค่ะตอนนี้คนดูอยากจะดูซะเดี๋ยวนี้เลยมีอะไรจะบอกคนดู
เอ่อคุณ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 ฟ้าบอกบอกให้คุณฟ้าเป็นคนบอกครับ
ก็เรื่องแรกของเราก็จะเริ่มเร็วๆนี้นะครับ ก็ยังไงก็
ค่ะ
quarter สองก็ได้ดูแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ One D แอปพลิเคชัน One D แน่นอน อันนี้ได้ดูแน่นอน
แสดงว่า อ่าคอนเทนต์นี้จะได้ดูทางทีวีด้วย
ทางทีวีด้วย แต่ว่าทีวีเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแบบหนึ่ง แต่ว่าใน One D Original จะเป็น Uncut Version
ใช่คือคือคือมันจะมันจะมีการ simulcast ของเอ่อในช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ในแอปพลิเคชัน One D แต่ว่าในช่องวัน สามสิบเอ็ดนะมันจะเป็น ที วี version มันจะมันจะ cut down ลงมาหน่อยนะครับแต่ในแอปพลิเคชัน One D เนี่ยมันจะเอ่อเรียกว่า extended version หรือว่า uncut version ก็มันจะเต็ม
จัดเต็มนะครับ
มันจะเต็มมากขึ้น <laughs> ครับเพราะฉะนั้นเอ่อโหลดแอปพลิเคชัน One D ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ